ขอข่าวคนติดโควิดเยอะขึ้นจริงไหม
อ่าไม่จริง ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
อืมกรมควบคุมโรคต้องออกมาชี้แจงค่ะว่าอย่าตื่นตระหนก
อืม อืม
คือปัจจุบันพบผู้ป่วยถ้าตัวเลขรวมตั้งแต่ต้นปีเนี่ย สี่หมื่น กว่ารายต่ำกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว
อืม อืม
ที่มีมากถึง เจ็ดแสน ราย แล้วก็ยัง
ปีที่แล้วถึงเหรอ
เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่มั้ง อาทิตย์เดียวเนี่ยนะ
ช่วงเวลาเดียวกันน่ะท่านใช้คำนี้ช่วงเวลาเดียวกันของปีหกเจ็ด
อืม
แล้วก็ไม่พบการระบาดแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
อ่ะคือถ้าดูตัวเลขอะค่ะหนึ่งมกราคมถึงแปดพฤษภาคมนะคะปีนี้นะคะผู้ป่วยสะสม
คือ อืม
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
อืม
เสียชีวิตสะสมคือสิบห้าราย
อืม
อันนี้ของปีนี้
อืม แล้ว
แล้วเดี๋ยวถ้าย้อนไปดูของปีที่แล้ว
อืม
อ๋อท่านเทียบเป็นค่ามัธยฐาน
ใช่
อืมปี
คืออาทิตย์ปีนี้เนี่ย คือปกติโควิดเนี่ยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาทำเป็นรายสัปดาห์เลย
เนี่ยถ้าดู อืม
สัปดาห์ที่เท่าไหร่ สัปดาห์ที่เท่าไหร่
ค่ะ
อย่างตอนนี้สัปดาห์ที่สิบเก้าของปี
ค่ะ
ใช่ไหม เออ แล้วเจ็ดแสนมาจากไหน อาจจะถ้าถามดูเนี่ยท่านผู้ชม คือสถานการณ์ของโควิดมันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว ถ้าถามผมนะ อ่าในมุมรายละเอียดที่น่าสนใจเนี่ยบอกอย่างนี้
หลายคนก็บอกว่ามันก็เหมือนหวัดอย่างหนึ่ง
อาจจะมันหนักกว่าหวัด หนักกว่าหวัด คืออย่างนี้ เอาเป็นว่าที่เป็นทางการหลอยก่อนเลยก็แล้วกัน ตัวเลขกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เขารายงานสถานการณ์โรคติดต่อทางเดินหายใจที่สำคัญคือโควิด สิบเก้า กับไข้หวัดใหญ่ ยอดผู้ป่วยโควิด สัปดาห์ที่ สิบแปด ของปีซึ่งก็หมายถึงช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนถึงสาม
ยี่สิบเจ็ดเมษา
พฤษภาคม
มีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบหก ราย
อันในจำนวนนี้เนี่ยนอนโรงพยาบาลเลยเนี่ย
หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ราย
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้นอนโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
รายถูกไหม
ก็คือเป็นผู้ป่วยนอกธรรมดา
สัปดาห์ที่สิบแปด คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง สาม พฤษภาคมเนี่ยมีคนเสียชีวิต สองคน ท่านผู้ชมฮะ กรุงเทพมีผู้ป่วยสูงสุด
สี่พันเจ็ดสิบสาม ราย
ที่ผมสนใจมากคืออายุผู้ป่วยตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงาน อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า เนี่ยมากที่สุด และรองลงไปถึงกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็มาเป็นกลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงสี่ ปี พอสัปดาห์ที่ สิบเก้า สี่ถึงแปด พฤษภาคมเนี่ยน้องไบรท์
ผู้ป่วยรายใหม่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ รายค่ะ
อืม
เป็นผู้ป่วยนอกเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ ราย แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยใน ห้าร้อยหกสิบหก ราย
อืม
แล้วก็สัปดาห์ที่ สิบเก้า นี้ก็คือ สี่ถึงแปด พฤษภาคมมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายนะคะ
อืม นี่ท่านผู้ชมฮะ
ป่วยมากสุดก็คือกทมรองลงมาก็เป็นชลบุรีเหมือนเดิม
อ่าถ้าดูตัวเลขอย่างนี้ ก็อย่างที่ว่า เปรียบเทียบอะไรกับปีที่แล้วถึงขนาดนั้นเหรอไม่ถึงมั้ง
มันเป็นเพจของ กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ
ฮะ เออ คงจะเป็นช่วงเวลาอะไร มันต้องดูไหนไหนพี่ดูสิ
ท่านน่าจะเปรียบเทียบออกมาเป็นค่ามัธยฐาน
อืม เออ ติดเชื้อ เอ่อทั้งผู้ป่วยและผู้นอกปีหกเจ็ด หกแปด หนึ่งมกราถึงเจ็ดพฤษภาหกแปด เปรียบเทียบค่ามัธยฐานรองห้าปี เอ่อ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ปัจจุบันมีแนวโน้มลดลงแต่ยังคงสูงกว่าค่ามัธยฐานเฉลี่ยห้าปีย้อนหลังค่ามัธยฐาน โดยที่ ผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ยังเป็นไปตามคาดการณ์ เนื่องจากโควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่น สามารถที่จะพบได้ทั้งปี คาดว่าผู้ป่วยจะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่สงกรานต์ต่อเนื่องจนถึงฤดูฝน และกำลังเข้าสู่ช่วงเปิดเทอม โอกาสพบการแพร่ระบาดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อ่ะ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นเปรียบเทียบแบบชนิดที่ จำนวนผู้ป่วยปัจจุบัน สี่หมื่นหนึ่ง พัน ต่ำกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีหกเจ็ด เจ็ดแสนเจ็ด หมื่น ในขณะที่ตอนนี้ยังบอกเห็นว่าผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เห็นไหม ค่าฐานอะไร เออ เออ น้องนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
เอาเป็นว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ตัวเลข ก็ถือว่าระวังกันก็แล้วกัน ก็ไม่ควรจะตื่นตระหนก ถูกไหม
คือพอดีมันมีความเป็นห่วงใกล้จะเปิดเทอม
เมื่อวานเนี่ยลือกันเยอะ
ลือกันเยอะว่าผู้ป่วยโควิดตัวเลขพุ่งแล้วก็ใกล้เปิดเทอมจะระบาดหนักกว่าไข้หวัดใหญ่สองเท่า
อ่ะจริงๆ อ่ะผมสังเกตดูว่าหลังๆไข้หวัดใหญ่ถ้าคนเป็นอาการเยอะ เอออย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยสัปดาห์ที่สิบแปดถ้าเทียบกับโควิดไข้หวัดใหญ่ก็น้อยกว่าเล็กน้อย โดยไข้หวัดใหญ่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง สาม พฤษภาคมมีผู้ป่วยใหม่เนี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าลองเทียบกับโควิดดู
ค่ะ อืม
อ่านอนโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง คือนอนโรงพยาบาลเนี่ยสัดส่วนถ้าเทียบกับจำนวนคนป่วยมากกว่าผู้ป่วยโควิดอีกน้อง เปรียบเทียบได้เลยนี่เห็นไหม สัปดาห์ที่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง สาม พฤษภาคม โควิดมีผู้ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบหก นอนโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งหนึ่งเก้าห้าสี่ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่กรณีไข้หวัดใหญ่เนี่ยผู้ป่วยสัปดาห์ที่สิบแปด เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
เข้าโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลมากกว่าโควิดซะอีก
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิต อาจจะเห็นว่าอาการของไข้หวัดใหญ่ มันป้องกันได้แบบเดียวกัน ก็คือ ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจถูกไหม
ใช่ค่ะกับไอจาม
แปลว่าอะไรไข้หวัดใหญ่เนี่ยคนนอนโรงพยาบาลในสัดส่วนที่สูงกว่าโควิดนะ เห็นไหม
ค่ะ
สัปดาห์ที่สิบเก้าของไข้หวัดใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ อ่ะ สี่ถึงแปด พฤษภาคม ผู้ป่วยใหม่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายนอนโรงพยาบาล สามร้อยยี่สิบหก รายไม่มีผู้เสียชีวิต ขณะที่ของโควิด สี่ถึงแปด พฤษภาคม ผู้ป่วยใหม่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นอนโรงพยาบาล ห้าร้อยสิบหก รายเสียชีวิตหนึ่ง อันนี้เรื่องโควิด แต่ อย่างที่บอก ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่คงจะต่อเนื่องมาจากสงกรานต์
ค่ะ
และ เป็นกลุ่มวัยทำงานมากที่สุด ทั้งไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ทั้งโควิด
โควิด
อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า และขอให้เฝ้าระวังเด็กเล็กนั่นก็คืออายุน้อยเพราะใกล้จะเปิดเทอม และทั้งหลายทั้งปวงโปรดระวังกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและผู้มีโรคประจำตัว ถ้าท่านมีอาการไม่ปกติ อาเป็นช่วงของฤดูฝนด้วย ก็ขอให้เวลาเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ใส่หน้ากากอนามัยซะ ถ้ามีอาการไม่ปกติ ก็ช่วยกันแบบนี้เข้าใจตรงกันนะ อ้าวนี่ อืม